เขาได้มีการปรับเซตช่วงล่างมาใหม่ แต่สิ่งที่มันดูขัดตาไปหน่อยเนี่ยก็คือเวลาเราเชื่อมต่อเนี่ยต้องใช้สาย เดี๋ยวผมจะลองขับจ้ำสะพานที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย สวัสดีครับ Autospinn วันนี้พาทุกท่านมาอยู่กับ Toyota C-HR HEV GR Sport นะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยก็คือการนำเอารุ่น HEV Premium Safety เนี่ยมาใส่ชุดแต่งพร้อมกับปรับเซตช่วงล่างเข้าไปใหม่ ซึ่งราคาของในรุ่น GR Sport นี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,189,000 บาท จะเพิ่มขึ้นจากในรุ่นธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ 50,000 บาทด้วยกัน โดยมีสีตัวถังให้เลือกอยู่ทั้งหมด 3 สีนะครับ ก็คือสีขาวหลังคาดำอย่างคันนี้นะครับ แล้วก็สีแดงหลังคาดำแล้วก็สีดำหลังคาสีเงิน โดยสีขาวอย่างคันนี้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นจากราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ 7,000 บาทด้วยกัน ความน่าสนใจของรุ่นนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยครับ ด้านหน้าของเขาเนี่ยก็จะใส่ชุดสเกิร์ตมาให้นะครับ ถ้าเป็นในรุ่นปกติเนี่ยเขาจะไม่มีชายล่างมาให้ แต่พอเป็นรุ่น GR แล้วนะครับ ชายล่างของเขาเนี่ยจะยื่นออกมาด้านหน้า ก็จะมีเฉพาะในรุ่น GR Sport นี้เท่านั้นนะครับที่จะได้เป็นสเกิร์ตแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า GR เนี่ยติดอยู่บริเวณด้านข้างด้วยนะครับ ด้านล่างสุดก็จะเป็นไฟตัดหมอกซึ่งเป็นแบบ LED ในส่วนของไฟหน้าเนี่ยก็เป็นไฟแบบ Full LED ครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวหรือว่าไฟฉุกเฉินเนี่ยจะวิ่งออกทางด้านข้างนะฮะซึ่งสวยงามมากๆ และถ้าสังเกตที่โลโก้ของเขาเนี่ยจะไม่ได้เป็นสีฟ้าๆแล้วนะ ปกติของรุ่นโตโยต้านะครับ ถ้าเป็นรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยเขาจะมาเป็นโลโก้สีฟ้า แต่ในรุ่นนี้ก็จะใช้เป็นโลโก้ธรรมดาละ กระจังตัวบนเนี่ยก็จะเป็นสีดำ piano black หลังโลโก้เนี่ยเขาจะมีเป็นเซ็นเซอร์นะครับในการตรวจจับระยะห่างระหว่างรถเรากับรถคันหน้านะครับซึ่งจะทำงานควบคู่กับกล้องที่อยู่ด้านบนของกระจกหน้านะครับก็จะอยู่ในระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense นั่นเอง ด้านหน้ารวมๆเนี่ยเมื่อเรามองแล้วเนี่ยก็จะเหมือนกับในรุ่นปกติเลยนะครับแต่เพียงแค่ว่ามีชุดสเกิร์ตด้านล่างเข้ามาตกแต่งด้วยนะครับแล้วก็มีโลโก้ GR ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหน้า ในส่วนของด้านข้างนะครับสิ่งที่แตกต่างกับในรุ่นปกติเนี่ยก็คือล้อแม็กจะได้มาเป็นล้อสีดำแบบนี้เลยนะครับจะเป็นสีดำเงา และขนาดของตัวล้อเนี่ยจะใหญ่กว่าด้วยนะครับก็คือได้เป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะครับรัดด้วยยางของ Michelin Primacy 4 นะครับในรุ่นนี้ขนาดยางของเขานะครับก็คือ 225 50 R18 นะครับซีรีส์ยางเนี่ยก็คือเขาจะไม่ได้หนาจนเกินไปนะครับจะตัดด้วยสีดำนะครับบริเวณซุ้มล้อ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีบริเวณตรงข้างประตูด้วย จะลากยาวไปถึงด้านหลังเลย แล้วก็ในรุ่น GR เนี่ยเขาจะมีเป็นสเกิร์ตด้านข้างนะครับที่ยื่นลงมาข้างล่าง ถ้าเป็นในรุ่นปกติทั่วไปเนี่ยจะไม่มีตรงนี้มาให้นะครับ ในส่วนของหลังคาตอนบนนะครับตั้งแต่ตรงกระจกมองข้างไปจนถึงหลังคาเลยเนี่ยก็จะได้เป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยมีอยู่ทางด้านข้างๆตรงนี้ด้วยนะฮะก็เป็นไฟแบบ LED นะครับพร้อมตกแต่งด้วยวัสดุที่เป็นสีเงินโครเมียมนะครับมีบริเวณกระจกแล้วก็ตรงขอบประตูกระจกด้านล่างตรงนี้นะฮะมีให้รอบคันเลยทีเดียว และที่ด้านล่างของกระจกข้างนะครับเขาจะมีเลเซอร์ด้วยเวลาเราเปิดตอนคืนเนี่ยเขาก็จะเป็นเลเซอร์ยิงลงพื้นคำว่า Toyota C-HR นะครับซึ่งก็สวยงามแล้วก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูหรูหราขึ้นมาครับและถ้ากุญแจอยู่ในตัวของเราเนี่ยเราสามารถล็อกหรือว่าปลดล็อกได้โดยการใช้นิ้วสัมผัสไปที่ปุ่มตรงนี้เวลาเราจะเข้าไปนั่งภายในรถเนี่ยก็เปิดเข้าไปนั่งได้เลยโดยที่ไม่ต้องกดกุญแจรีโมทอะไรเลยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสะดวกสบายที่มีใน Toyota C-HR GR Sport นะครับในส่วนของด้านท้ายครับไฟท้ายก็ยังคงใช้เป็นแบบของเดิมอยู่นะครับเป็นแบบ Full LED เลยนะฮะแล้วก็ลำแสงของเขาเนี่ยสีแดงสวยงามมากๆสปอยเลอร์ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงามีไฟเบรกดวงที่3นะครับเส้นไล่ฝ้ามีมาให้ครบนะครับและมีสัญลักษณ์ 60 ปีด้วยนะฮะและจะมีโลโก้ GR Sport นะครับอยู่บริเวณด้านท้ายด้วยนะครับซึ่งโลโก้ของเขาเนี่ยจะมีอยู่ 2 ตำแหน่งด้วยกันก็คือด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายนะครับจะมีเท่านี้สำหรับภายนอกถัดมาข้างๆกันนะครับก็จะพบกับกล้องมองหลังนะฮะซึ่งจะมีเฉพาะกล้องด้านหลังเท่านั้นกล้องรอบคันไม่มีมาให้นะครับในรุ่นนี้แล้วก็ที่ด้านล่างสุดของเขาเนี่ยก็จะพบกับสเกิร์ตชุดสเกิร์ตเนี่ยจะมีให้รอบคันเลยด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาในรุ่น GR Sport ก็จะมาแบบเต็มๆแบบนี้นะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ยมีให้อยู่ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะครับแล้วก็มีระบบ RCTA ด้วยนะเวลาจะถอยรถและถ้ามีรถวิ่งผ่านมาเนี่ยก็จะขึ้นเตือนด้วยในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายนะครับก็จะมีขนาดเท่าของเดิมเลยนะฮะก็คือเอารุ่นปกติเนี่ยมาใส่ชุดแต่งใหม่นะครับแต่ว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยก็ยังสามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้อยู่หรือว่าเราจะพับเบาะหลังเนี่ยลงไปอีกนะฮะก็จะได้พื้นที่ในการเก็บสัมภาระทางด้านท้ายเนี่ยที่มากขึ้นกว่าเดิมด้วยแต่ว่าการพับเบาะของเขาเนี่ยเขาจะไม่ได้เรียบเป็นซะทีเดียวนะครับก็จะเป็นขั้นบันไดอยู่เล็กน้อยแต่ก็บรรจุของได้เยอะเลยทีเดียวฝาท้ายของเขาเนี่ยก็ยังคงใช้เป็นแบบแมนนวลมือนะครับยังไม่ใช่แบบไฟฟ้าแต่อย่างใดนะครับเวลาจะปิดก็ดึงลงมานะครับถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ยถ้าเป็นในรุ่นแรกของ Toyota C-HR เนี่ยเวลาเราจะปิดฝาท้ายเนี่ยจะต้องเอามือหันไปทางนี้แต่พอเป็นในรุ่น Minor Change ของเขาแล้วเนี่ยก็จะทำแบบนี้นะก็คือจากตรงนี้มาอย่างนี้แค่นั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันบ้างครับว่าเขาให้อะไรมาบ้าง ในส่วนของภายในนะครับเรามาเริ่มกันที่เบาะหลังกันก่อนนะครับโทนสีภายในของเขาเนี่ยก็จะมาเป็นเบาะหนังสีดำนะครับแล้วก็หลังคาดำแผงข้างก็เป็นสีดำเหมือนกันนะครับถ้าเป็นในรุ่นก่อนๆเนี่ยแผงข้างของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆใช่ไหมแต่ว่าในรุ่นนี้เนี่ยก็จะมาในโทนแบบดุดันสีดำตามสไตล์ GR Sport เลยนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยก็จะมีให้แค่เนี่ยกระเป๋าหลังเบาะนะครับแล้วก็ที่วางแก้วซ้ายขวานอกนั้นก็ไม่มีอะไร สิ่งที่ยังเหมือนเดิมก็คือไม่มีที่วางแขนตรงกลางนะครับอันนี้ก็ยังไม่มีมาให้นะครับแล้วก็แอร์หลังยังไม่มีมาให้ช่องต่อ USB สำหรับชาร์จโทรศัพท์เนี่ยก็ยังไม่มีมาให้นะครับสำหรับตอนหลังนะครับและผมสูง 175 เซนติเมตรนะครับเวลานั่งเนี่ยก็ศีรษะไม่ติดเพดานนะครับแล้วก็หัวเข่าเนี่ยไม่ดันกับเบาะหน้ายังมีพื้นที่ให้ขยับแข้งขยับขาได้บ้างหลายท่านเนี่ยมีความรู้สึกว่าเวลานั่งภายในของ Toyota C-HR แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันอึดอัดจริงๆแล้วเนี่ยภายในของเบาะหลังเนี่ยเขาไม่ได้เล็กนะเขาก็กว้างแล้วก็มีพื้นที่อยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราอึดอัดเนี่ยก็คือการออกแบบกระจกด้านข้างนะครับบริเวณประตูหลังเนี่ยจะเห็นได้ว่ากระจกของเขาเนี่ยจะดูเล็กๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะ slope ขึ้นมาด้านบนนะครับทำให้เวลาเรามองไปด้านนอกเนี่ยมันเหมือนว่าวัสดุตรงนี้มันบดบังสายตาของเรา ประกอบกับเบาะด้านหน้าเนี่ยเป็นเบาะที่ออกข้างค่อนข้างเยอะทำให้เวลาเรามองไปด้านหน้าเนี่ยตัวเบาะเนี่ยมันจะบังสายตาทำให้รู้สึกว่ามันดูอึดอัดบ้าง แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยพื้นที่ของเขาก็เหลือเยอะพอสมควรและผมสูงด้วยนะฮะก็ยังนั่งได้แบบสบายๆและอย่างที่บอกไปครับว่าเบาะหลังเขาเนี่ยสามารถพับได้เวลาพับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะไม่เรียบไปซะทีเดียวนะครับจะมีขั้นบันไดอยู่เล็กน้อยเดี๋ยวเราไปดูเบาะหน้าบ้างครับว่าเขาให้ออปชันอะไรมาบ้าง และเมื่อกุญแจอยู่ที่ตัวของเรานะครับเราสามารถกดปุ่ม Start ได้เลยนะฮะซึ่งปุ่ม Start ของเขาเนี่ยก็จะมีคำว่า GR ด้วยนะฮะจะเป็นโลโก้ที่มีเฉพาะในรุ่นนี้เท่านั้นนี่เสียง Start ก็จะนุ่มนวลแบบนี้เงียบๆเลยเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองตัวเบาะของเขาเนี่ยก็จะเป็นเบาะโทนสีดำนะครับเป็นเบาะหนังแล้วก็เดินด้ายเย็บเนี่ยที่สวยงามนะครับเบาะของเขาเนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบเบาะรูๆนะก็คือมาเป็นสไตล์สีดำดุดันแบบนี้เลยและบริเวณพนักพิงนะครับก็จะปั๊มคำว่า GR ด้วยนะครับแต่ว่าตัวเบาะของเขาเนี่ยยังไม่ใช่แบบปรับไฟฟ้านะครับจะเป็นไฟฟ้าก็คือตัวดันหลังเท่านั้นนะฮะแล้วก็ดีไซน์ของตัวเบาะเนี่ยผมว่าเป็นเบาะที่ออกแบบมาได้สวยนะครับดูแล้วเนี่ยเป็นแบบเบาะซิ่งเลยนะฮะหากเราดูดีๆเนี่ยเหมือนกับว่าพนักพิงศีรษะเนี่ยมันจะเชื่อมต่อติดกับตัวโครงเบาะใช่ไหมแต่ว่าพอดึงขึ้นมาเนี่ยมันสามารถดึงขึ้นมาได้นะครับเนี่ยเขาทำเป็นร่องพอดีนะครับทำให้ตัวเบาะเนี่ยดูสปอร์ตแล้วก็สวยงามนะครับส่วนพวงมาลัยนะครับก็เป็นแบบ3ก้านหุ้มหนังด้านบนเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยที่เป็นแบบรูๆแบบนี้ด้วยเวลาจับเนี่ยก็ถนัดกระชับมือนะครับสัมผัสก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็ที่ด้านล่างของพวงมาลัยเนี่ยจะมีคำว่า GR ด้วยนะครับเป็นโลโก้ GR ติดมาให้ตรงนี้นะครับมีปุ่ม multifunction บริเวณพวงมาลัยสำหรับควบคุมจอเครื่องเล่นตรงกลางขนาด 7 นิ้วนะครับที่รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะครับซึ่งจอตรงนี้คือเราเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเนี่ยดึงแผนที่นำทางขึ้นให้ได้เลยนะครับแต่สิ่งที่มันดูขัดตาไปหน่อยเนี่ยก็คือเวลาเราเชื่อมต่อเนี่ยต้องใช้สายเสียบเข้าไปที่บริเวณตรงหน้าจอนะครับ เนี่ยพอเสียบแล้วมันก็จะเห็นสายห้อยอยู่แบบนี้นะฮะถ้าเขาย้ายมาอยู่ด้านล่างผมว่าน่าจะดูดีกว่านี้แล้วก็จอของเขาเนี่ยเป็นจอขนาด7นิ้วนะครับหากย้อนกลับไปตั้งแต่ในช่วงแรกที่เขาเปิดตัวเนี่ยก็ถือว่า7นิ้วนะมันใหญ่นะแต่พอผ่านมาปี 2022 เนี่ยผมว่าจอ7นิ้วอ่ะมันดูเล็กไปแล้วแต่ก็พอเข้าใจได้นะครับเพราะว่าเขายังคงใช้เป็นแบบบล็อกเดิมแพลตฟอร์มเดิมของเขาอยู่นะครับถ้าเกิดเขาจะเปลี่ยนแปลงให้มันใหญ่เนี่ยมันต้องเปลี่ยนแปลงอยู่เยอะพอสมควรนะครับก็เลยใช้เป็นแบบนี้ก่อนในส่วนของระบบแอร์นะครับก็จะเป็นแบบ2โซนแยกซ้ายขวาแล้วก็มี Nano E นะครับทำให้อากาศภายในรถเนี่ยมีความบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นกรอง PM 2.5 ได้ด้วยนะครับคอนโซลแอร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำ piano black แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็เล่นวัสดุที่เป็นสีเงินด้านๆนะครับเข้ามาตกแต่งเนี่ยตรงนี้แล้วก็จอเรือนไมล์ของเขาเนี่ยฝั่งซ้ายนะครับก็สำหรับดูการทำงานของระบบเครื่องยนต์ไฮบริดหรือว่าพวกรอบเครื่องส่วนทางฝั่งขวาก็จะเป็นความเร็วรถนะครับส่วนจอที่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็จะดูสถานะว่าตอนนี้เราอยู่ในระบบอะไรและก็ด้านขวาของตัวพวงมาลัยจะมี ก้านสำหรับปรับ Cruise Control นะครับซึ่งคันนี้เนี่ยเป็น Adaptive Cruise Control ด้วยทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับอันนี้ชอบมากๆแล้วก็ใช้งานแล้วนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายและสะดวกอยู่ไฟหน้าของเขาเนี่ยเปิดปิดแบบอัตโนมัตินะครับรวมไปถึงไฟสูงของเขาเนี่ยมีระบบเปิดปิดแบบออโต้ด้วยนะครับซึ่งก็จะอยู่ในระบบ Toyota Safety Sense นะครับสำหรับไฟหน้าของเขาที่ปัดน้ำฝนนะครับก็มีออโต้ด้วยนะครับเวลาฝนตกก็ปัดแบบออโต้กระจกที่มองไปด้านหลังเนี่ยก็เป็นแบบตัดแสงออโต้ที่บังแดดของเขาเมื่อเปิดมาแล้วเนี่ยก็มีไฟสองหน้าให้ด้วยนะครับฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยมีไฟให้นะครับอันนี้โอเคแอร์แบ็กรอบคันมีมาให้บริเวณตรงหัวเข่าก็มีมาให้เหมือนกันนะครับสำหรับแอร์แบ็กแล้วก็การออกแบบภายในนะครับสำหรับที่นั่งผู้ขับขี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ของ C-HR นะครับผมว่าเป็นการออกแบบที่ดูสวยงามแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมากๆนะครับฐานเกียร์ของเขาเนี่ยคอนโซลเกียร์เนี่ยจะอยู่สูงนะครับทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยรู้สึกว่านั่งแล้วเนี่ยมันดูเป็นส่วนตัวมีที่วางแขนด้วยซึ่งที่วางแขนเนี่ยมันใช้งานได้จริงนะเนี่ยเวลาผมขับก็วางแขนตรงนี้อยู่ในระดับที่พอดีเลยนะครับแล้วเมื่อเปิดไปแล้วเนี่ยก็จะพบกับช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ให้ 1 จุดนะครับเราสามารถเอาหัวแปลงเนี่ยมาต่อเป็นช่อง USB สำหรับชาร์จโทรศัพท์ให้กับผู้นั่งโดยสารตอนหลังก็ได้นะครับใส่ของได้แล้วก็มีที่วางแก้วตรงกลางตรงนี้ด้วยนะครับหัวเกียร์ของเขาเนี่ยยังคงใช้เป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับสีเงินแต่ว่าจับถนัดกระชับมือแล้วก็หัวเกียร์ของเขาเนี่ยเป็นดีไซน์ที่ดูสวยงามจริงๆนะครับก็คือใช้เป็นแบบของเดิมนั่นแหละมีโฮเบรกนะครับแล้วก็ปุ่มปิด traction control นะครับมี EV mode ให้นะครับซึ่ง EV mode ของเขาเนี่ยสำหรับขับแบบไฟฟ้า 100% นะครับแต่ว่าแบตเตอรี่ไฮบริดของเขาเนี่ยมีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากนะก็ขับแบบไฟฟ้า pure เนี่ยได้แค่เล็กน้อยนะได้ระยะทางแบบสั้นๆแล้วก็ใช้ความเร็วได้ไม่มากนะเกียร์ก็ใช้เป็นเหมือนของเดิมเลยนะครับเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ B แล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำด้านหน้าให้ด้วยนะครับ Wireless Charger ยังไม่มีมาให้นะในรุ่นนี้แต่ว่ามีที่วางโทรศัพท์ที่อยู่ด้านในเนี่ยให้อีก 1 จุดนั่นเองโดยรวมของภายในนะครับหลักๆแล้วเนี่ยก็ยังคงใช้เป็นแบบของเดิมอยู่นะครับแต่ก็มีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือเนี่ยพวกโลโก้ GR รวมไปถึงแผงข้างประตูที่ใช้เป็นวัสดุสีดำเข้ามาตกแต่งนะครับเนี่ยบริเวณตรงนี้เป็นแบบ soft touch หมดเลยนะครับก็ใช้เป็นสีดำด้วยตรงนี้จะแตกต่างกับในรุ่นก่อนๆที่จะเป็นสีน้ำตาลแบบเข้มๆภายในก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปลองขับขี่กันครับว่าจะสนุกไหมช่วงล่างที่ปรับเซตมาใหม่เนี่ยจะตอบโจทย์การใช้งานหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันครับ สำหรับ feeling ในการขับขี่นะครับเครื่องยนต์ของ Toyota C-HR GR Sport เนี่ยก็ใช้เป็นเครื่องยนต์เหมือนกับ C-HR รุ่นปกติเลยนะครับก็คือใช้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 ลิตร แล้วก็เป็นระบบไฮบริดนะครับเป็นการทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยจากที่เขาเคลมไว้ใน Eco Sticker เนี่ยจะอยู่ที่ 24.7 4.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่จากการใช้งานจริงที่ผมขับมาอยู่ 3-4 วันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลลิตรซึ่งถือว่าเยอะนะอันนี้จะเป็นการใช้งานในกรุงเทพรถติดๆเป็นส่วนใหญ่ถือว่าประหยัดมากๆนะสำหรับสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงที่ทำได้จริงแต่ถ้าวิ่งออกต่างจังหวัดเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้เหมือนกันเพราะว่าการวิ่งต่างจังหวัดเนี่ยก็คือเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะติดบ่อยก็จะเฉลี่ยแล้วเนี่ยพอๆกันกับการขับแบบในเมืองที่รถติดๆส่วนอัตราเร่งนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เป็นรถที่แรงมากนะครับแต่ว่าอัตราเร่งเนี่ยผมถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับใช้งานได้ทั้งในเมืองทั้งนอกเมืองรวมไปถึงการวิ่งออกต่างจังหวัดขึ้นเขาลงเขาไปได้สบายนะครับผมเคยใช้ในรุ่นปี 2018 เนี่ยก็คือขับไปต่างจังหวัดขับไปเชียงรายขับไปแม่ฮ่องสอนไปบ้านรักไทยขับขึ้นเขาลงเขาไปได้แบบสบายๆนะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของอัตราเร่งนะครับผมมองว่าเป็นรถที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานทุกสภาวะถนนนะครับแล้วก็ในเรื่องของ feeling พวงมาลัยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าเจ้าคันนี้เนี่ยเขาใช้เป็นแพลตฟอร์ม TNGA นะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของมุมมองผู้ขับขี่ handling พวงมาลัยรวมไปถึงการทรงตัวของระบบช่วงล่างเนี่ยผมถือว่าเป็นรถที่ขับดีมากๆนะครับโดยเฉพาะระบบช่วงล่างในรุ่น GR Sport ที่เขาได้มีการปรับจูนใหม่นี้เนี่ยก็เปลี่ยน coil spring ให้มีค่า K ที่สูงมากกว่าเดิมนะครับรวมถึงการปรับเซตตัวกระบอกโช้คเนี่ยให้มีความสมดุลมากยิ่งขึ้นขับสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับส่งผลให้เวลาเราขับเนี่ยจัมสะพานแรงๆเนี่ยคือตัวรถเขาไม่ได้โยนนะคือเขาแบบ firm ขึ้นขับสนุกขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้แตกต่างกับในรุ่นปกติสักเท่าไหร่นะครับก็คือในรุ่นปกติของเขาเนี่ยขับดีอยู่แล้วแต่พอเป็นในรุ่น GR Sport นี้เนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามัน firm ขึ้นมันขับสนุกขึ้นแล้วก็อาการโยนไม่มีเลยเดี๋ยวผมจะลองสาดโค้งแบบแรงๆให้ดูนะครับเปลี่ยนเลนแบบเร็วๆเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่าตัวรถของเขาเนี่ยไม่มีออกอาการลองเข้าเลนซ้ายเร็วๆเนี่ยเห็นปะคือแบบรถไม่เหวี่ยงอ่ะไม่โยนแล้วก็ยังมีระบบความปลอดภัยด้วยเมื่อสักครู่ที่ได้ยินเสียงติ๊ดๆเมื่อกี้ก็คือเป็นระบบ Toyota Safety Sense นะครับมีอยู่ทั้งหมด4ระบบด้วยกันนะครับระบบแรกเนี่ยก็จะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะครับที่ทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งเลยส่วนระบบที่2เนี่ยก็จะเป็นระบบช่วยรักษาตัวรถให้อยู่กึ่งกลางเลนนะครับแล้วก็เตือนเมื่อออกนอกเลนด้วยนะครับระบบที่3ก็คือระบบความปลอดภัยก่อนการชนนะครับก็เขาจะเบรกให้แบบอัตโนมัติเลยนะถ้าเกิดระบบเขาคำนวณได้ว่าเราจะชนด้านหน้าแล้วเขาจะเบรกให้เองเลยส่วนระบบที่4เนี่ยก็คือเป็นระบบเปิดไฟสูงต่ำแบบอัตโนมัติซึ่งถือว่ามีประโยชน์มากๆแต่ก็จะมีเงื่อนไขการใช้งานอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้งานยากก็ลองไปศึกษาในคู่มือกันอีกครั้งหนึ่งในส่วนของการเก็บเสียงนะครับก็เหมือนกับในรุ่นก่อนหน้านี้เลยนะครับกระจกด้านหน้าที่เขาใช้เนี่ยเป็นแบบ acoustic glass นะครับก็คือการเก็บเสียงของลมที่ปะทะทางด้านหน้าเนี่ยผมว่าก็เก็บเสียงได้ดีในระดับหนึ่งนะครับจะมีก็คือเสียงที่มันอยู่ทางด้านข้างสมมุติว่ามีรถวิ่งอยู่ทางด้านข้างเนี่ยก็อาจจะมีเสียงเล็ดลอดเข้ามาให้เราได้ยินบ้างแต่ถือว่าเป็นรถที่ เก็บเสียงได้ดีนะครับ โดยเฉพาะการออกตัวของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้าก่อนนะครับ พอเวลาเราขับแล้วเนี่ยคือเสียงของเขาเนี่ยจะนุ่มนวลมากๆ ขับแล้วรู้สึกว่ามันไม่เหนื่อย เวลาขับไกลๆคือมันดูแบบสบายหู ตำแหน่งที่นั่งของเขาเนี่ยคือนั่งแล้วรู้สึกว่ามันกระชับ แล้วก็มุมมองของผู้ขับขี่นะครับจะไม่มีอะไรบดบังสายตาเลย เพราะว่าอยู่ในแพลตฟอร์ม TNGA ของเขา มองไปซ้ายขวาก็รู้สึกว่ามันโล่งโปร่งสบาย เสา A ไม่ได้ใหญ่ด้วย แล้วก็มีกระจกเล็กๆ ให้เรามองด้วย เวลาเราเลี้ยวกลับรถอย่างเงี้ยก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และในรุ่น GR Sport นี้เนี่ยก็คือช่วงล่างของเขาเนี่ยจะโดดเด่นมากๆนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเขาได้มีการปรับเซตใหม่นะครับ ซึ่งทำให้เวลาเราขับแล้วอ่ะผมรู้สึกว่ามันมั่นใจกว่า ปกติก็มั่นใจอยู่แล้วนะ แต่ว่ามันขับสนุกขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขับจ้ำสะพานที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยให้ดูนะครับว่าจังหวะยุบตัวมันยุบยังไงนะครับเดี๋ยวผมลองชูดไปเลยแล้วกัน แต่ว่าใช้ความเร็วประมาณ 70 แล้วกันนะครับ ดูว่ามันโยนไหมเฮ้ยเนี่ยมันแบบมันนิ่งมากเลยนะ เนี่ยจังหวะยุบอ่ะเขายุบแค่ทีเดียวเขาไม่ได้แบบยุบ 2-3 ทีไม่ใช่อย่างนั้นนะมันไม่ได้ย้วยนะครับก็ถ้าเทียบกับในรุ่นธรรมดา ผมว่าช่วงล่างของเขาอ่ะ firm ขึ้นค่า K สปริงของเขาเนี่ยจะแข็งกว่าเดิมนิดนึงเนี่ยเวลาสาดโค้งแรงๆเนี่ย ตัวรถแบบเอาอยู่นะครับไม่มีออกอาการเดี๋ยวจะมีทางโค้งข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้โค้งลึกนะผมใช้ความเร็วประมาณ 70 แล้วกัน ลองสาดโค้งแรงๆไปเลย เฮ้ยแบบเข้าโค้งมั่นใจ handling พวงมาลัยเขาดีมากเลยนะเนี่ยเลี้ยวนิดนึงก็คือตัวรถหมุนตามแล้วก็น้ำหนักของพวงมาลัยเนี่ยผมว่ากำลังพอเหมาะเลยผู้หญิงน่าจะชอบนะครับเพราะว่าไม่ได้หนักจนเกินไปแล้วเวลาเราใช้ความเร็วสูงเนี่ยคือพวงมาลัยเขาจะหนักตามด้วยนะครับทำให้ความมั่นคงในการยึดเกาะถนนเนี่ยมันรู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับช่วงที่เป็นเส้นถนนเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองขับเหยียบแล้วกัน เนี่ยคือเขาเก็บเสียงได้ดีนะเวลาใช้ Adaptive Cruise Control นะก็คือใช้งานได้ง่ายครับการที่อยู่ทางฝั่งขวานะครับเราสามารถปรับเซตได้เลย นี่เนี่ยแล้วเวลาเราขับจะออกนอกเลนนะฮะเขาจะดึงพวงมาลัยกลับนะเนี่ยตอนนี้ผมไม่ได้ควบคุมพวงมาลัยนะคือเขาจะรักษาตัวรถอ่ะให้อยู่กึ่งกลางแต่ถ้าเกิดเราปล่อยมือจากพวงมาลัยนานเกินไประบบเขาจะขึ้นเตือนเนี่ยเตือนแล้วว่าให้เราจับพวงมาลัยเหมือนเดิมก็คือเป็นแค่ระบบช่วยเหลือนะครับแต่ยังไม่ใช่เป็นแบบ autopilot และนอกจากนี้นะครับเขายังมี blind spot ให้ด้วยนะครับเมื่อมีรถอยู่ทางด้านข้างจะมีสัญลักษณ์ไฟสีส้มเตือนที่กระจกด้านข้างด้วยเวลาลมยางมันอ่อนก็จะขึ้นเตือนด้วยนะฮะก็มีเตือนแรงดันลมยางนะครับผมว่าออปชันต่างๆที่เขามีให้ครอบคลุมการใช้งานแล้วก็ให้แบบจัดเต็มในระดับหนึ่งเหมาะสมกับรถราคาล้านกว่าๆที่มันควรจะได้อยู่แล้วก็ถือว่าอันนี้เขาก็ไม่ได้กักมากนะ เนี่ยจังหวะที่เป็นทางขรุขระผมว่าซับแรงได้ดีครับแต่จะไม่ถึงกับนิ่มนวลมากนะจะได้ความรู้สึกสปอร์ตสปอร์ตหน่อยแล้วก็ขับสนุกทางขรุขระ คือมันไม่ได้ตึงตังเลยอ่ะข้างหน้าเป็นสะพานเดี๋ยวชูดขึ้นมาเลย เนี่ยเห็นปะเขาไม่ได้โยนอ่ะ เดี๋ยวทางโค้งอีกทีนึงเดี๋ยวลองสัดโค้งอีกทีนึงใช้ความเร็วมา90เนี่ยเอาอยู่อ่ะแบบเฮ้ยขับดีขับดี handling พวงมาลัยใช้ได้ขับนุ่มนวลมากๆนะครับแต่เวลาเราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถืออย่างตอนนี้ผมเปิดแผนที่นำทางไปด้วยเห็นไหมก็คือแผนที่นำทางก็ถือว่าภาพของเขาเนี่ยไม่ได้ชัดมากแต่ถ้ามี Apple CarPlay ให้สำหรับผมผมก็ถือว่าพอใจแล้วแต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือเนี่ยมันจะต้องแลกกับสายที่มันต้องเสียบแบบนี้ถ้าเกิดเราดึงก็คือมันก็จะตัดออกไปเลยยังไม่ใช่เป็นแบบ wireless นะครับก็โอเคมีให้ก็โอเคแล้วนะครับโดยรวมถือว่าการขับขี่ใน Toyota C-HR GR Sport นะครับโอเคมากๆดีมากๆนะครับก็ถ้าใครอยากทดลองขับเนี่ย ไปลองที่ศูนย์บริการใกล้บ้านคุณได้เลยนะผมว่าคุณน่าจะชอบนะฮะถ้าคุณกำลังมองรุ่นนี้อยู่ครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบระบบ Adaptive Cruise Control ในรถคันนี้กันนะครับซึ่งเขาทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับเดี๋ยวผมจะปรับเซตไปที่ความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโดยมีรถทีมงานอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวผมจะให้รถทีมงานเบรกครับ นี่ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะ พอรถคันหน้าเบรกรถเราก็เบรกนะครับ เคลื่อนที่ครับ รถคันหน้าเคลื่อนที่รถเราก็เคลื่อนที่ตามโดยที่ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งด้วยนะครับ เดี๋ยวรถทีมงานเบรกอีกครั้งหนึ่งครับ ครั้งนี้เดี๋ยวผมจะให้เขาจอดแช่เลยนะครับ การจอดแช่เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นการติดไฟแดงก็ถ้ามันผ่านไปประมาณ 3-4 วิเนี่ยมันก็จะตัดเข้าเป็นโฮเบรกเลยอย่างตอนนี้เขาตัดแล้วรถคันหน้าเคลื่อนที่ครับตอนนี้รถเราจะไม่เคลื่อนที่ตามแล้วเพราะว่าถ้ามันเบรกนานเกินไปเนี่ยเขาจะเข้าสู่โหมดของตัวโฮเบรกถ้าอยากขับเหมือนเดิมเนี่ยก็ต้องเหยียบคันเร่งเองแล้วตอนนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของในรุ่นนี้นะครับในขณะที่ Toyota Corolla Cross เนี่ยจะไม่มีโฮเบรกนะก็คือจะต้องเบรกเองอันนี้คือจุดเด่นของ C-HR ครับผมสรุปโดยรวมแล้วนะครับ Toyota C-HR GR Sport นะครับก็มีทั้งข้อดีและข้อด้อยที่แตกต่างกันไปนะครับในมุมมองของผมเนี่ยข้อดีของเขามีอะไรบ้างนะครับในเรื่องของการดีไซน์นะครับตั้งแต่โฉมแรกแล้วกันพูดถึงรวมๆของ C-HR นะครับก็คือเป็นรถ crossover ที่มีดีไซน์ที่โดดเด่นมากๆโดยเฉพาะบั้นท้ายของเขานะครับแตกต่างกับในรุ่นอื่นๆจากคู่แข่งนะครับต้องบอกว่าเป็นดีไซน์ที่ดูสปอร์ตแล้วก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับและถ้าเป็นในรุ่น GR Sport นี้เนี่ยก็จะได้ชุดแต่งนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับที่ได้ชุดแต่งเนี่ยรอบคันดูแล้วเนี่ยมันสวยลงตัวมากๆนะครับอย่างสีขาวหลังคาดำนะครับผมว่ามันดูลงตัวมากๆแต่ถ้าท่านที่ไม่ชอบชุดแต่งแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะมองว่าเอ้ยมันเลอะเทอะไปเลยนะเพราะว่าสเกิร์ตด้านหลังเนี่ยพอเขาเสริมมาให้แล้วเนี่ยก็จะทำให้มันเห็นได้ว่ามันดูเลอะเทอะไปหรือเปล่าอันนี้ก็อยู่ที่ว่าคุณชอบแบบไหนถ้าคุณชอบแบบเดิมๆเนี่ยคุณก็ควรจะซื้อในรุ่นปกติแต่ถ้าแบบนี้คุณคิดว่าเอ้ยมันสวยงามแล้วคุณก็จัดในรุ่น GR Sport ไปข้อดีที่2นะครับก็คือในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเขาเคลมเอาไว้อยู่ที่ 14.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับตาม Eco Sticker แต่จากการใช้งานจริงนะครับได้ 20-21 ทำได้ไม่ยากนะครับวิ่งในกรุงเทพก็ได้ตัวเลขเท่านี้แล้วนะครับถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าคุณจะวิ่งต่างจังหวัดก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ 20-21 นะครับด้วยรูปทรงของเขาการขับขี่ของเขาก็ถือว่าทำได้ดีและได้ตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงที่ประหยัดผมถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจเลยทีเดียว ข้อดีที่3นะครับในเรื่องของออปชันนะครับออปชันหลักๆที่เขาให้มาเนี่ยก็มี Toyota Safety Sense มาให้แล้ว รวมไปถึงออปชันภายในของเขาเนี่ยก็มีมาให้ครอบคลุมการใช้งานในระดับหนึ่งแต่อาจจะยังไม่เท่า Toyota Corolla Cross นะครับของ Cross เนี่ยก็จะได้เป็นกล้องรอบคันได้หลังคาซันรูฟแตกต่างกันไปนะฮะแต่ว่าราคาของเขาเนี่ยก็ต่างกันด้วย และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับในรุ่น GR Sport นี้เลยเนี่ยก็คือในเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับเขาได้มีการปรับเซตช่วงล่างมาใหม่นะครับคอยสปริงมีค่า K ที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับทำให้รถเนี่ยมีความ firm ขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกับในรุ่นปกติมากนักนะครับแค่ขับแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันดูมั่นใจขึ้นนะแต่ว่าการขับขี่เนี่ยก็ใกล้เคียงกับของเดิมแล้วกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีก็ข้อดีเนี่ยเอาเป็นประมาณนี้นะครับในราคาค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1,189,000 บาทนะครับจ่ายเพิ่มจากในรุ่นปกติเนี่ยอยู่ที่ 50,000 บาท คุณก็จะได้แบบนี้เลย และถ้าเป็นตัวถังสีขาวเนี่ยก็เพิ่มอีก 7,000 บาท อันนี้เราดูข้อดีกันไปแล้วนะครับเรามาดูข้อด้อยกันบ้างครับข้อด้อยเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็ไม่ถือว่าเป็นข้อด้อยหรอกนะครับด้วยการออกแบบของเขาที่เป็นแบบนี้นะครับทำให้ผู้โดยสารตอนหลังเวลานั่งเนี่ยจะรู้สึกว่ามันอึดอัดเพราะว่ามีมุมอับก็คือกระจกด้านหลังนะครับมันไม่ได้ใหญ่พออันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อด้อยที่มันเป็นสไตล์ของรถแบบนี้อยู่แล้วเราก็ต้องทำความเข้าใจกันด้วยนะครับจุดที่2ก็คือจอนะครับจอเครื่องเล่นของเขาเนี่ยยังคงใช้เป็นจอขนาด7นิ้วเหมือนเดิมถึงแม้ว่าจะมี Apple CarPlay มาให้นะครับแต่ว่าความคมชัดของกล้องหลังพอดูได้แต่ยังไม่ถึงกับชัดมากเบาะนะครับยังไม่ใช่เป็นแบบไฟฟ้านะครับมีแค่ด้านหลังไฟฟ้าให้หลังคายังไม่ใช่แบบซันรูฟก็ในเรื่องของข้อด้อยเอาเป็นประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับผมถือว่ารับได้นะครับสำหรับข้อด้อยของเขาก็ถ้าหากท่านใดสนใจนะครับผมอยากให้ไปทดลองขับด้วยตัวเองดีกว่านะครับที่โชว์รูมใกล้บ้านท่านนะครับสำหรับวันนี้ครับ Autospinn ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ